บุรุษชายผู้นี้คือนักซี่แห่งหุบเขาหีบาน เขาลอยมาตามลำธารแม่น้ำหำไหล ชายที่ไม่เคยโหยหาสิ่งใดนอกจากหีเพียงสิ่งเดียว ถ้าใครพบเห็นชายคนนี้อยู่ที่ใดแสดงว่าต้องมีหีอยู่ที่นั่น สตรีนางใดพบเห็นชายผู้
คะหนูหยิบใบนี้ปะเนี่ยใบเนี้ย หนูหยิบใบนี้ให้แม่เนี่ยแล้วมันไม่ถูกทำไง ทำไง
มา เฮ้ย มา ขึ้นมา ขึ้นมา เอาขึ้น เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ย เจ้า เจ้าเป็นใคร เจ้าเป็น เจ้าเป็นแมวที่ไหน
กรรม
เจ้าเป็นแมวที่ไหน เจ้าลงไป
กลัวได้แมวกลับบ้านตัว
แมวใคร แมวใคร
อุ้ยอุ้ย
คุณลูกค้าค่ะดิฉันขออนุญาตคิดตังค์คุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าใช้ไปนะคะ มีค่าทราย ค่ากระบะทราย ค่าอาหารแมวเลียที่ซื้อมาแล้วไม่กินไม่ชอบ ค่าอาหารเม็ด ค่าไปหาหมอเป็นไรในหู ค่าเออของเล่นที่ซื้อมาแล้วไม่เล่นแต่ไปเล่น ลังแทนนะคะ แล้วก็มีค่าเบาะรองนั่งที่ซื้อมาแล้วไม่นั่งแต่ว่าไปใช้พรมเช็ดเท้านะคะ ทั้งหมด ปีหนึ่งมี สิบสอง เดือนใช่ไหมคะ อยู่มา ห้า ปี สิบสอง ห้า หกสิบ นะคะ ทั้งหมดนะคะ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือบัตร อ้าว คุณลูกค้า คุณลูกค้า เอ่อ คนละครึ่งเราก็มีนะคะ คุณลูกค้า
เห็นเขาบอกว่าถ้าแมวนอนงอมือแบบนี้เขาเรียกว่ามือแมวกวัก เราสามารถขอเงินจากน้องได้เลย แต่น้องจะเหนื่อยเกินไปไหมคะ เราขอไปซะหลายล้านเลย เอาหน่าเซมเบ้ เป็นลูกแม่ต้องอดทนนะคะ
ใจโป้แตกสลายฮะมึง หัวใจแตกสลายเป็นล้านล้านชิ้นเลย แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ แล้วในที่สุดใจที่แตกออกเป็น
จะบอกให้มึงรู้ไว้นะว่ามึงไม่ใช่ผัวคนเดียวของกู ผัวกูมีเป็นร้อย
ให้ลูกเล่นก่อน ให้ลูกเล่นก่อน ปล่อยก่อน ให้ลูกเล่นสนุกก่อน ค่อยเรียกกลับบ้านนะ ให้ลูกเล่นก่อน ไปเลย ไป
ถ้าเธออ้วนแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันอ้วนตูดใหญ่ ไปแล้ว
ไม่จ๋าคะ แต่เด็กคนนั้นอ่ะบอกว่าลูกอ้วนอ่ะแม่บอกว่าลูกอ้วนไหม
ไม่อ้วนกำลังน่ารักจ้ำม่ำ
แม่ต้องไปจัดการไอเด็กคนนั้นด้วยนะ
วันวันทำเหี้ยอะไรบ้างนอกจากแดกกับนอนเนี่ยฮะ แม่ครับผมบอกเลยว่าผมอยากเป็นหัวจ่าย ผมอยากมีเมียเป็นสองซอ แล้วก็เอาเจ็ดพันห้ามาด้วยแม่ผมจะไปบ้านพักพูลวิลล่าหารสามสิบห้าวันวันทำเหี้ยอะไรบ้างนอกจากแดกกับนอนเนี่ยฮะ แม่ครับผมบอกเลยว่าผมอยากเป็นหัวจ่าย ผมอยากมีเมียเป็นสองซอ แล้วก็เอาเจ็ดพันห้ามาด้วยแม่ผมจะไปบ้านพักพูลวิลล่าหารสามสิบห้า
ทรงผมใครตัดให้
พี่หมูตัดให้ครับ
พี่หมูนิสัยไม่ดีนะ ตัดเร็วซามมากเลยค่ะ พระจะ
ขอจับหน่อยได้ไหมมิ้วขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ หุยดีอ่ะสวยอ่ะสวยมาก
เจ็บมากนะ แต่ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงเอาสติสติเอาก็ตัวเองเลือกเขาจนหมดหัวใจคงทำได้แค่เอาใจช่วย เรื่องเรานั้น ฉันจะเก็บให้ลึกสุดใจ จะจดจะจำทุกๆอย่างเอาไว้ ให้มันลบไม่เลือนจากใจ
เฮ็ดหน้าเด้อบ่ได้เฮ็ดนมมาต้องมาจมก็นมข่อยบ่มี ฉันบ่หนี
ฝึกต่อ อ่ะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา แย่งให้ได้ เอาซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เอาโอ้ยหามือเก่งจังแย่งเก่งมาก มามาไม่จับทำไม โอเค ซ้าย ขวา เอาแบบสูง เอา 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 ซ้าย เอาเก่งมากเลยลูก แย่งได้อีก อ่ะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา โอ๊ยโอ๊ยอย่าแย่งสองมือ เอามือเดียวพอลูก เฮ้ย ซ้าย ขวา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  ต้องตัดเล็บแล้ว ซ้าย ขวา โอ้ยทำไมหนูเก่งอย่างนี้ไม่เคยแพ้เลยเนี่ย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา อึ๊บ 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 เอาเอาเอา จะไวแค่ไหนแม่จะเอาขึ้นสูงสูง เนี่ยพลาดแล้วมอง พลาดแล้ว <laughs> งง เนี่ยไม่มี งง งง เอา
เป็นคนยิ้มยาก แต่ถ้ารักมาก ๆ ก็จะยิ้มให้
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าใจของฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่าย ชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวอ้าวความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไร
ขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ หุยดีอ่ะสวยอ่ะสวย
ขามันเอาอีกแล้ว ดู ทับน้องสมิธแล้วเนี่ย หน้าดำอยู่ไหนเนี่ย ดำมึงหายใจอยู่ไหมลูก ฮัลโหล ไอ้ดำมามือดัน ไม่ไหวเลยนะ
พี่พี่ดูนะ น่าเห็นไหม พื้นสกปรกอะชอบออกมานอกบ้านเนี่ยออกมาแล้ว อยู่ในบ้านไม่ไหวต้องออกมาหน่อย พื้นสะอาดไม่ชอบก็ชอบพื้นอย่างนี้แหละ เนี่ยแล้วแม่ก็ดมแม่ก็ดมทุกวัน ไปไหนอีกไปไหนอีกไปไหนอีก เนี่ย ให้ได้เดิน ขอแค่ออกนอกบ้านก็พอ ทุกวัน ทำอะไรเนี่ย กลับยัง มีความสุขเหลือเกิน ชมวิว ชมวิวอยู่ ไป ไปไหน ไปละ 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 ที่เดิม มาที่เดิม ใต้ต้นไม้ที่เดิม ชอบ เลอะเลอะชอบสกปรกอะไรเงี้ยชอบ
สิบห้าปี ที่ตายน้องต่างแดนนี้ เข้าไป เอ็นดู ข้าน้อยที่คอยกลับมา
ทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมถึงดื้อแบบนี้ ฮะ ทำไมถึงดื้อแบบนี้ แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ปีน ไม่ให้ปีนฉัน แม่บอกแล้วใช่ไหม ฟังไหมเนี่ย ทำแบบนี้ไม่ได้นะ หมอบอกว่าทำหมันแล้วจะไม่ดื้อไง ฮะ ไหนบอกว่าทำหมันแล้วไม่ดื้อ อย่ามากัดนิ้วแม่นะ ไม่น่ารักเลยดูทำ ไม่น่ารักเลย ไม่น่ารักเลย ทำทำไม ทำทำไม ฮะ
เป็นไงป้าวันนี้ไปทำงานมาเหนื่อยไหม
เหนื่อยสิทำทั้งวันเลย
เจลลี่ก็เหนื่อยนะ เจลลี่นอนทั้งวันเลยวันเนี้ย เพิ่งตื่นเมื่อกี้
แหมนอนทั้งวันบอกเหนื่อย
เมื่อวิญญาณลายกายล่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ ใครขวางเธอข้าทำลาย อังกอร์
ดูดูแล้วผมก็ผอมรูปร่างกำลังดี รวมถึงความมีเสน่ห์ ความหล่อแล้วทำให้สาวๆหลงรักกันเพียบเลยนะเนี่ย
วันวันทำเหี้ยอะไรบ้างนอกจากแดกกับนอนเนี่ยฮะ แม่ครับผมบอกเลยว่าผมอยากเป็นหัวจ่าย ผมอยากมีเมียเป็นทรงซอ แล้วก็เอาเจ็ดพันห้ามาด้วยแม่ ผมจะไปบ้านพักพูลวิลล่าหาสาม
กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม
โอ้สวัสดีครับ ที่นี่ใช่ที่สถานรับเลี้ยงแมวไหมครับ ที่บ้านมีแมวดื้ออยู่ตัวหนึ่งครับผม หน้าตามันเหรอครับ หน้าตามันก็เป็นสีทองทองตัวมันก็เป็นสลิดสลิดนะครับ แบบสไตล์แบบคนละครึ่งนะครับ มาเฟสเดียวกับรัฐบาลนี่แหละครับ
โอ้ ร้องไห้เลยเหรอลูก โอ้ มีขอโทษ ขอโทษนะคะคนเก่ง โอ้ ลูกโอ้ร้องไห้เลย โอ้ ไม่เป็นไรนะครับลูก ไม่เป็นไรนะครับโอ้ร้องไห้เลยอ่ะอืม ไม่เป็นไรนะลูกนะ คนเก่ง เก่งที่สุดเลยลูก ขอโทษนะคะคนเก่ง ขอโทษนะคะลูก
ใจผมสลายฮะมุง หัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสียงเสียง แล้วในที่สุดใจที่แตกออกเป็นเสียงเสียงก็ถูกบดละเอียดจนเป็นผุยผงหมดเลย ตอนนี้หัวใจผมได้กลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้วล่ะฮะ
มันต้องมาเฝ้ากินข้าวขนาดนี้ไหมเนี่ยหืม ข้าวหมดเหรอ อ๋อ ข้าวหนูหมด โอเค รู้แล้ว เดี๋ยวตักข้าวให้ ขอโทษ ขอโทษ ดูหน้าสิ ดูหน้า ดูหน้า
อะไร ถ่ายอีกแยะ ถ่ายทั้งวัน เมมโทรศัพท์ไม่เต็มมั่งอะแล้วไหนถ่ายแล้วมันหล่อป่ะไหนดูดิ เอามาเช็ค
เอ๋ ตาเอ๋ ทำอะไรคะ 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 ทำอะไรหนูทำอะไร หนูทำอะไรคะ โอ้ย โอ้ย
เจ้าบอกฮักข้อย แค่บางเวลา บัดเจ้าไปบอกฮักเขานั่นนะเบิดมื้อเลย
กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม อะไรครับ กินด้วยได้ไหม
ขอให้พระทำโทษมันหนักหนักด้วยเถิด ขอให้พระทำโทษมันอย่างหนักด้วยเถิด นอนอะไรตรงนั้น ยงมา นอนที่สูงเกินไปแล้ว ลงมา ขอให้พระทำโทษมันอย่างหนักด้วยเถิด นี่ มันไม่สนใจ อืม
โอ้สวัสดีครับ ที่นี่ใช่ที่สถานรับเลี้ยงแมวไหมครับ ที่บ้านมีแมวดื้ออยู่ตัวหนึ่งครับผม หน้าตามันเหรอครับ หน้าตามันก็เป็นสีทองทองตัวมันก็เป็นสลิดสลิดนะครับ แบบสไตล์แบบคนละครึ่งนะครับ มาเฟสเดียวกับรัฐบาลนี่แหละครับ
เมื่อจับท้องแสบ ติ้วดิว อะติ้วดิว แล้วเมื่อจับท้องหม่อน ติ้วดิว จับนิดจับหน่อยไม่ได้เลย
รู้แล้วว่าอ้วนขึ้นน่ะ รู้ก่อนพวกมึงอีก รู้ตั้งแต่นั่งกินข้าวแล้ว กำลังลดอยู่ แต่ว่ามันหิวอ่ะ กินก่อนไหม
ง่วง ง่วงแบบไม่ไหว แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องไปส่งเข้านอนนะ จะนอนรอตรงนี้ก็ได้ ดูทีวีไปเลยไม่ต้องสนใจ